สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคอนเทนต์ ทำกับข้าวกับน้าตู่ กับเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ วันนี้ขอเสนอเมนู ราดหน้าหมูเส้นมาม่า รับรองว่าวิธีการทำไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ทำตามได้ง่ายๆ และอร่อยถูกปากอย่างแน่นอน ส่วนขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง มีเนื้อหมู คะน้า แครอท เห็ดหอม กระเทียมสับ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส พริกไทยป่น แป้งมัน และเส้นมาม่า ส่วนท่านผู้ชมจะใช้เส้นยำยำ เส้นไวๆ หรือเส้นต่างๆก็ได้นะครับ แต่ผมเรียกว่าเส้นมาม่า เพราะว่าติดปากมาตั้งแต่เด็กแล้ว จริงๆแล้วมันก็คือเส้นบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ มาถึงวิธีการเตรียมวัตถุดิบ ใช้มีดลอกเปลือกคะน้าที่แข็งออก เพราะเปลือกแข็งๆ จะทำให้เวลาเคี้ยวไม่อร่อย หั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆ ถ้าใครชอบกรุบๆหน่อยก็หั่นเป็นชิ้นหนาๆ สักหน่อยก็ได้นะครับ มาถึงแครอทก็ทำคล้ายๆคะน้าครับ ให้ปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็ หั่นสไลด์บางๆ เหมือนกับคะน้าเลยนะครับ ทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่คนกินก็แล้วกันนะครับ ส่วนหมูให้สไลด์บางๆ เพื่อจะได้สุกง่ายๆ ต่อไปวิธีการเตรียมเส้น ก็ง่ายๆครับ ต้มในน้ำเดือดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แต่อย่าให้เส้นเละนะครับ เมื่อเส้นได้ที่แล้วก็ให้ตักพักไว้ ในชาม เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วต่อไป เราจะมาทำน้ำราด เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป เมื่อผัดกระเทียมจนหอมแล้ว ให้ใส่หมู ลงไป ผัดให้หมูสุก เมื่อผัดหมูสุกแล้ว ให้นำแครอทใส่ลงไปในกระทะ ผัดให้แครอทสุก ต่อไปให้ใส่เต้าเจี้ยว แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม ต่อไปซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วเติมน้ำลงไป แล้วนำคะน้าที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ให้เตรียมแป้งมันใส่ถ้วยเล็กแล้วผสมน้ำ คนให้เข้ากัน ที่สำคัญอย่าให้แป้งเกาะเป็นก้อนนะครับ เมื่อน้ำราดหน้าเดือดแล้วให้ใส่เห็ดหอมลงไป เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วให้ใส่ผงปรุงรสลงไป ต่อไปให้นำแป้งมันที่เราคนเตรียมไว้ใส่ลงไปแล้วคน ถ้าเราไม่คนแป้งจะเกาะกันเป็นก้อน จะใส่แป้งมันเยอะไม่เยอะแล้วแต่คนกินกันแล้วกันนะครับ ถ้าชอบหนืดก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าชอบไม่ค่อยหนืดก็ใส่น้อยหน่อย ต่อไปก็นำเส้นที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในถ้วย แล้วให้ตักน้ำราดที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ ราดลงไปในเส้น เติมพริกไทยป่นลงไปเพื่อความหอม สุดท้ายอย่าลืมเติมพริก น้ำส้ม น้ำตาล ใครชอบเผ็ด หวาน เปรี้ยว ก็ใส่ตามต้องการเลยนะครับ ก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับเมนู ราดหน้าหมูเส้นมาม่า ส่วนเมนูหน้า คอนเทนต์ทำกับข้าวกับน้าตู่ จะเป็นเมนูอะไรนั้น กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไป สำหรับเมนูนี้ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ